ส่วนนายวิสูตรธนีสันหรือว่าพี่เจวัย สี่สิบสาม ปีค่ะ ก็ตัดสินใจสวมใส่ชุดนักรบโบราณสมัยกรุงศรีอยุธยาพร้อมกับสะพายมีดดาบออกมาทำก๋วยเตี๋ยวเรือสูตรอยุธยาขาย ในแต่ละวันนะคะ ในช่วงแรกเนี่ยทางพี่เจหรือว่าพี่โหดเนี่ยจะทำก๋วยเตี๋ยวเรือขายได้อยู่ประมาณสักยอด หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่พอขายได้ประมาณสักเดือนเศษๆค่ะ ยอดขายก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยขายได้ในตอนนี้ประมาณ สามถึงสี่พัน บาท ก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการทำอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวที่ลงทุนไม่มากนักค่ะ และสำหรับสูตรก๋วยเตี๋ยวที่ทางพี่โหดทำขายก็เป็นสูตรที่คุณย่าเคยทำขายประมาณสัก แปดสิบ ปีแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ทำสืบต่อเรื่อยมาค่ะ โดยที่เพิ่งจะมาตัดสินใจทำก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาขายก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำอาชีพประมงค่ะ จับปลาได้ไม่มากก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนอาชีพดีกว่ามาทำก๋วยเตี๋ยวเรือขายรายได้น่าจะดีกว่าค่ะ
ครับสูตรของคุณย่าที่แม้วันเวลาจะผ่านไปนานแต่ว่ารสมือที่เขาทำออกมาได้ยังเหมือนกับของคุณย่าเพราะว่าเขาใช้วิธีการชั่งตวงเครื่องปรุงเครื่องเทศทุกอย่างเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วเลยครับ